วันนี้เราจะไปไอคอนสยามกันนะครับทุกคนแต่ว่าก่อนไปไอคอนสยามนะครับเราจะต้องผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาก่อนเดี๋ยวจะพาทุกคนไป ขึ้นบนสะพานตากสินนะครับเพื่อไปชมแม่น้ำเจ้าพระยาก่อนจะไปถึงไอคอนสยามกันครับ ตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้ครับก็คือมันจะมีเป็นสะพานลอยนะครับเราสามารถเดินขึ้นไปจนถึงสะพานทางด่วนข้ามแม่น้ำได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะสูงนิดนึงนะครับ โอ้ช่วงนี้ฝนตกนะครับทุกคนแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะน้ำเยอะมากๆครับ มีเรือขนส่งเรือผู้โดยสารเต็มเลยทุกคน พอเราเดินขึ้นมาถึงชั้นบนแล้วนะครับทุกคนเราก็จะเห็นมันจะเป็นเหมือนสะพาน ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเราจะมองเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาสวยมากทุกคน เห็นตึกไหมครับตรงโน้นก็คือเป็นไอคอนสยามนะครับที่เรามองเห็นเดี๋ยวซูมไปไกลนะครับไอคอนสยามครับทุกคน นะครับ แต่ว่าก่อนจะพาทุกคนไปไอคอนสยาม เราจะมาดูแม่น้ำเจ้าพระยากันก่อนครับ แม่น้ำเจ้าพระยาเดือนตุลา น้ำเยอะมากๆเพราะว่า ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ก็คือ ฝนตกโดยเฉพาะภาคเหนือกับภาคกลางนะครับน้ำก็จะมารวมตัวกันอยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ไหลลงมา จนมาถึงกรุงเทพ ผ่านลงสมุทรปราการปากน้ำนะครับ สะพานตรงนี้ครับก็คือ เราสามารถเดินข้าม แล้วก็ไปเจอตรงสวน เขาเรียกว่าเป็นสวนสาธารณะแล้วเราก็เดินไปนิดเดียวเราจะเห็นถนนเจริญนครครับทุกคน ครับ ชื่นใจทุกคน แม่น้ำเจ้าพระยาครับ ก่อนเดินทางไปนะครับ ขอทุกคน ชมแม่น้ำเจ้าพระยาก่อนนะครับ มีเรือที่จะไปส่งนักท่องเที่ยวตามริมฝั่งนะครับ ถ้าเราหันไปด้านนี้ก็คือจะเป็นถนน เส้นตรงนี้ก็คือจะไปถนนสาทรนะครับ ถ้าเราไปตรงนี้นะครับมันจะไปทะลุถนนเจริญนครครับ ถ้าเป็นฝั่งโน้นเราก็จะมองเห็นเป็นเอเชียนะครับ ถ้าเป็นคนชอบเดินออกกำลังกายนะครับก็อาจจะใช้เวลาประมาณ5หรือว่าไม่เกิน10 นาทีนะครับเราก็จะถึงไอคอนสยามกันตอนนี้เราก็ชมรถไปก่อนนะครับทุกคน ก่อนไปนะครับทุกคนขอดูเจ้าพระยาอีกรอบนึงนะครับนี่นะทุกคน มีเรือ สำหรับข้ามไปส่งผู้โดยสารมีเรือขนส่งด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเหมือนประมาณว่าเรือขนส่งสินค้านะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับก็เดี๋ยวเราจะไม่ถึงไอคอนสยามนะครับ ตอนนี้เราอยู่คนละฝั่งของกรุงเทพนะครับตอนนี้เรามาฟากนี้ก็คือเป็นฟากของฝั่งธนแล้วนะครับทุกคนเห็นไหมครับ ผมมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของกรุงเทพแล้วในอดีตนะครับฝั่งทางนี้เจริญนครก็คือเป็นเหมือนฝั่งธนบุรี ครับ ผมข้ามฝั่งมาแล้วนะครับ ทุกคน เราก็จะมาเจอเป็นเหมือนสวนสาธารณะนะครับฝั่งธนบุรีฝั่งทางนี้นะครับก็คือเป็นเหมือนสถานที่สำหรับออกกำลังกายนะครับ มีร้านอาหารริมเจ้าพระยาด้วยนะครับเดี๋ยวเราเดินไปนิดเดียวก็จะถึงถนนเจริญนครนะครับ ถ้าเราไม่อยากเดินนะครับเราก็จะมีวินมอเตอร์ไซค์ให้ครับแต่ว่ามันไม่ไกลนะครับถ้าเกิดนั่งวินไปมันก็จะไม่ได้วิวนะครับเห็นไหมครับทุกคนเราเดินไปแค่แป๊บเดียวนะครับก็จะถึงทะลุถนนเจริญนครนะครับไม่ถึง3 นาทีเราก็ถึงแล้ว ตรงที่เราเห็นด้านหน้าครับทุกคนนั่นก็คือถนนเจริญนครนะครับมันจะถึงแล้วทุกคนใช้เวลาเดินแป๊บเดียวเองไม่ถึง5 นาที ถึงแล้วครับทุกคนถนนเจริญนครนะครับเห็นไหม ที่เราเดินมาก็คือเป็นสวนกลาง นะครับ จะมีสาทรเหนือของกรุงธนบุรีนะครับนี่นะครับ ตรงที่เราเดินไปริมตรงนี้ก็คือถนนเจริญนครนะครับ เราเดินไปอีกไม่ถึง5 นาทีทุกคน เราเดินไปอีกไม่ถึง5 นาทีทุกคนเราก็จะถึงไอคอนสยามแล้วนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ ตรงที่เป็นสี่แยกสามแยกตรงนี้นะครับก็คือเป็นแยกไปสาทรเหนือ แล้วก็แยกไปทางฝั่งธนก็คือไปทางนี้ได้ครับ ข้างหน้าก็คือไอคอนสยามนะครับทุกคนเห็นไหมจะถึงแล้วนะครับ มันใช้เวลาแป๊บเดียวถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ชอบเดินเราก็มีเป็นนั่งเรือนะครับก็คือนั่งเรือจาก ท่าเรือสาทรก็จะไปถึงตรงหน้าห้างไอคอนสยามแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ชอบเดินไม่ชอบนั่งเรือครับชอบเดินออกกำลังกายเราก็ใช้เวลาเดินไม่ถึง15 นาทีก็ถึงแล้วนะครับ เราจะเข้าไอคอนสยามกัน ตรงนี้ก็คือโรงแรมเพนนินซูล่ากรุงเทพไม่แปลกใจเลยว่าทำไมนักท่องเที่ยวถึงชอบมาพักโรงแรมนี้เพราะว่ามันอยู่ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยาจะมองเห็นวิวนะครับ อยู่ใกล้ๆกับไอคอนสยามด้วย มาถึงแล้วโอ้นไอคอนสยามถึงแล้ว เราเดินมาแค่แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว เดินแป๊บเดียวครับทุกคน เราก็มาถึงไอคอนสยามแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูด้านในกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับ ไอคอนสยามก็คือเป็นเหมือนว่าห้าง สรรพสินค้าที่มีรูปลักษณ์เหมือนคล้ายยานอวกาศ ด้านในก็จะเป็นแบบเหมือนร้านขายของนะครับ เยอะเลย คนเยอะมากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไทยบ้างต่างชาติบ้าง ต่างชาติก็จะมีหลาย หลายประเทศเอเชียยุโรป มีของกินเยอะมากเลยทุกคน โอ้เนี่ยข้าวเหนียวมะม่วง น่าทานทุกอย่างเลย เดี๋ยวเราเดินทะลุห้างไปนะครับเดี๋ยวเราไปดู ริมแม่น้ำเจ้าพระยาอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวพาทุกคนขึ้นไป ดูชั้นบนก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง ชั้นด้านบนก็จะเป็นเหมือนแบบแบรนด์เนมนะครับทุกคน มีแบรนด์แบบเยอะเลยให้เรา เข้ามาช้อปปิ้งได้ โอ้เดี๋ยวเราเดินทะลุไปฝั่งนู้นนะครับ มีแบรนด์ดังๆระดับโลกเยอะแยะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหลายๆแบรนด์นะครับที่โชว์กล้องไป <laughs> พูดไม่ได้ครับ คนเยอะมากครับทุกคนก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าคนเยอะเพราะของไอคอนสยามเนี่ยนะครับส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็จะมาตามทัวร์ด้วยหรือว่าบางคนก็ search หาในอินเทอร์เน็ตครับเพราะว่าของไอคอนสยามก็จะมีเว็บไซต์นะครับ นี่แหละทุกคนเรามาฝั่งนี้เรามองเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาอีกฝั่งนึงแล้วนะครับ ก็คือว่าแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งนี้ก็คือเป็นฝั่งที่เราเดินมาตั้งแต่ตอนแรกก็คือตอนที่เราเดินเข้ามามันเป็นหน้าห้างแต่ว่าแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งนี้ก็คือเป็นหลังห้างมันก็คือฝั่งที่เราเดินมาตั้งแต่ตอนแรกนะครับ แต่ว่าวันนี้คนเยอะมากเลยทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่าเขามีกิจกรรมอะไรครับคนเดียวเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับออกมาแล้วครับก็คือตรงนี้มันจะเป็นด้านหลังห้างแต่ว่ามันก็คือจะเป็นท่าเรือด้วยแล้วก็เป็นจุดชมวิวด้วยครับเดี๋ยวเราไปดูวิวนะครับว่าหลังห้าง เขามีวิวอะไรให้เราดูนะครับ มีฝรั่งให้เราดู <laughs> เราก็จะมองเห็นโรงแรมนะครับ สูงๆผมทุกคนดูตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ไอคอนสยามก็คือว่าเป็นห้างที่มีการสร้างคล้ายๆกับ ยานอวกาศ ที่เราเดินไปตรงนี้ก็น่าจะเป็นท่าเรือครับ แล้วก็มีร้านอาหาร เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของ หลายๆคนนะครับ โอเคครับทุกคนนะครับโดยรวมก็ดีมากๆนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากมาก็แนะนำนะครับ ให้มาเลยนะครับไอคอนสยาม ครับมากันเยอะๆนะครับทุกคน กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปถัดไปมีคลิปหรือว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆนะครับก็เดี๋ยวจะมาลงให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับขอบคุณมากครับอย่าลืมกดติดตามกันนะครับ